เหตุผลที่ชีวิตคุณยังไม่ไปถึงไหน เพราะคุณทำอะไรที่ไม่แตกต่างค่ะ แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ โดยปกติแล้วคนเรามักจะทำตามอะไรทำตามที่คุณครูบอกทำตามที่เราโดนปลูกฝังโดนสอนกันมานะคะทำให้ชีวิตของเราไม่รู้สึกแตกต่างกับคนอื่นค่ะ แตกต่างในที่ของครูคือการแตกต่างในทางที่ดีค่ะ และจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่แตกต่างนะคะ อย่างแรกเลยครูอยากให้ทุกคนนะคะ ลองสำรวจความเชื่อของคุณที่มีอยู่ทุกวันนี้ค่ะ งานที่คุณทำนะคะ คุณทำงานชิ้นนี้เพราะคุณเชื่อว่าอะไรค่ะ คุณมาทำอาชีพนี้เพราะคุณเชื่อว่าอะไรค่ะ เพราะว่าพ่อแม่คุณบอกให้ทำสิ่งนี้ไหม เพราะมันมั่นคงค่ะ คุณลองถามตัวเองดูว่ามั่นคงคืออะไรค่ะ มั่นคงคือบริษัทจะไม่มีทางไล่คุณออก มันเกิดขึ้นได้ไหมคะ ในยุคนี้นะคะ ในยุคที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างเลยอะแล้วคุณคิดว่าบริษัทเขามีทางไหมคะที่จะไล่คุณออก และถ้ามันมีคำตอบคือถ้ามันมีเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่ายังมั่นคงอยู่ไหมคะ และนี่คือการฝึกคิดถามคำถามตัวเองง่ายๆค่ะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่เราเลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะลงมือทำในทุกวันนี้ของเรา มันเกิดจากอะไรค่ะ และนี่นะคะมันก็อาจจะเป็นนะคะ ตัวที่เป็นเบาะแสของตัวคุณเองที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยค่ะ ยังไม่ไปถึงไหนค่ะ เพราะว่าคุณมัวแต่ทำตามที่คนอื่นบอกโดยที่คุณลืมคิดค่ะว่าเออแล้วฉันทำไปทำไมวะนึกออกไหมและอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะบอกเลยก็คือว่าคนเราทุกคนนะเกิดมานะมีทั้งคุณค่ามีศักยภาพต่างๆมากมายค่ะ เราจะเห็นว่าเพื่อนเราก็จะเก่งแบบนึงตัวเราก็จะเก่งแบบนึงคนเรามันจะมีความเก่งไม่เหมือนกันนะคะ และสิ่งที่เราถูกพ่อแม่ให้มานะคะ มันเป็นแบบสิ่งที่มันมีมูลค่ามากๆ มีคุณค่ากับตัวเองมากๆเลยก็คือความที่เรานะคะเป็นตัวเราและเราแตกต่างเราไม่เหมือนใครค่ะ นี่ไม่มีใครสามารถที่จะก๊อปปี้ได้ความสำเร็จมันก๊อปปี้ไม่ได้ไม่มีใครมาแบบก๊อปตัวคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะดังนั้นนะคะ ตัวคุณค่ะมีความแตกต่างอยู่ในตัวเองอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณแค่แสดงศักยภาพ ความแตกต่างที่คุณเจ๋งค่ะ สิ่งที่คุณเก่ง สิ่งที่คุณดีนะคะ สิ่งที่คุณทำมันได้ดีมากๆค่ะ มันก็คือการแสดงศักยภาพนั้นค่ะ เอามันออกมาค่ะ เพื่อที่จะสร้างความแตกต่าง และทำให้คุณนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอาหารสมอง สอง นาที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูไว้ที่เพจ Passion to Win นะคะ